เอาเลยใส่เลยท่านผู้ชม ตั้งชื่อว่ากว่างกระเทียมทอดนะครับผม ผมจะมาชิมกันเลยดีกว่าเนาะมานี่ตัวแรกครับผม สวัสดีครับพบกับช่องภูแมงงกสตูดิโอ นะครับผมโอ้ชนอะไรวะ <laughs> ก็โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาทำเมนูด้วงกว่างแสนอร่อยนะครับผมซึ่งผมบอกก่อนนะว่าแมงด้วงกว่างเนี่ยมันสามารถกินได้เนาะมันเป็นแมลงเหมือนคล้ายๆตัวอะไรว่าเขาเรียกว่าแมงอีนูนน่ะเคยกินบ้างแมงอีนูนทอดจิ้งหรีดทอดเนื้อมันจะคล้ายๆประมาณนั้นเนาะแต่ว่ามันก็จะแบบแตกต่างกันไปนะโอเคก็ตอนนี้นะครับผมก็จะได้เอาด้วงกว่างนะที่ผมแยกไว้อันนี้คือกว่างดีนะผมก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนกว่างที่ ผมจะทอดผมก็เอาไว้ตรงนี้นี่อันนี้ที่ผมจะเอาทอดนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปครัวหลังบ้านกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไปทำเมนูด้วงกว่างทอดกันครับไป ล้างก่อนล้าง เดี๋ยวไอ้ขี้ลายมันออกก่อนนะ ใส่ถาดนี้ไว้ ต้มน้ำลวกด้วงกันก่อนนะครับผม เนาะ โอ้โห เกือบพุ่งใส่หน้าแล้ว ตั้งไว้แล้วเดี๋ยวเราไป รอน้ำร้อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาไซส์ด้วงกว่างกันก่อนนะครับผมไป มาโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผมได้ลวกน้องกว่างก็ได้เดสมอลลี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการตักน้องด้วงออกนะครับเพื่อจะทำการแกะปีกแล้วก็เอาไปทอดอีกทีนะเพราะว่าปีกเนี่ยมันแข็งมันกินไม่ได้ น้ำใส่เลย ร้อน <laughs> เนี่ยดูครับปีกมันจะแข็งแบบนี้เลยนะ มันจะกินไม่ได้นะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ทำการแกะด้วงกว่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเหลือแต่ตัวแบบนี้เลยปีกผมก็แกะเอาทิ้งแบบนี้ไปละก็ปีกมันกินไม่ได้นะแต่ไอตัวเนี้ยตรงเขาตรงขาอะไรมันกินได้ตอนทอดแล้วเนาะโอเคงั้นตอนนี้เดี๋ยวก็เราก็จะเตรียมการเอาไปทอดกันนะครับผมแต่เราต้องทำการปรุงรสกันก่อนนะซึ่งผมจะ เอาเกลือแล้วก็รสดีนะครับผสมกันผสมกับน้ำเนาะแล้วก็แบบเตลๆให้มันเข้ากันแล้วก็เราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผมนี่โอ้โหแกะออกมาแล้วเหลือนิดเดียวนะท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่อย่างเยอะอ่ะ ดูดิแกะเหลือแค่ตัวนี่เหลือนิดเดียวนะ <laughs> พอดีพอดี โอ้โห บุ้มเลย เนี่ยกระทะกระทะเหรอแก๊สนี่มันชอบเป็นอะไรกับผมไม่รู้นะมันแค้นผมอะไรไม่รู้ มันชอบบุ้มใส่มือผมตลอดเลย น้ำมันร้อน ไปตับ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 แล้วนะ เอาเลยใส่เลยท่านผู้ชม โอ้ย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  ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยโอ้ ดูโอ้ย ดูดิท่านผู้ชมโอ้ยดีนะกว่างผมไม่ไหม้ มันแตกว่ะ แบบนี้ต้องถอยนะ อันตราย ผมกลัวมันแตกกลัวไม่ใช่แตกใส่ตัวนะตัวกลัวแตกใส่ตานี่แหละ ตาบอดเลยนะท่านผู้ชม โอ้ย ดู โอ้หอมเลยหอมเลยโอ้โหเมื่อกี้แบบโอ้กว่างไฟแดงนะเมื่อกี้อ่ะไม่ใช่ผักบุ้งไฟแดงนะกว่างไฟแดงเลยอ่ะแบบบุ้มเลย หน้าผมมาเกือบไปท่านผู้ชมเมื่อกี้อ่ะ ลาก ลากยังแตกใส่มือแกอยู่อ่ะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงเกินนะ มันจ้องจะบุ้มผมอย่างเดียวอะ <laughs> ดูดิแก๊สไอตัวเนี้ยมันจ้องจะบุ้มผมอย่างเดียวอะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการปรุงกว่างทอดลงมาตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งน้ำมันเมื่อกี้แตกกระจัดกระจายแม่งไฟลุกบูมเลยนะครับผมโอเคนะตอนนี้ด้วงกว่างของเราก็สุกได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามา ตักใส่จานกันเลยดีกว่าเนาะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไป ว้าวท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็ได้เอาน้องกว่างตักใส่จานไปที่เรียบร้อยนี่ น่ากินมากกลิ่นหอมมากเลยนะโอเคก็ตอนนี้ผมได้เห็นนะในตู้เย็นมีกระเทียมนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอากระเทียมนี่นะโรยนะครับผมเป็นกระเทียมทอดเนาะเอาโรยนะครับผมจะได้แบบกลิ่นแบบหอมกระเทียมด้วยตั้งชื่อว่า กว่างกระเทียมทอดนะครับผม ชื่อก็น่ากินมากครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผมจัดจานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งชิมกันว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงนะท่านผู้ชมไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้มาเสิร์ฟจานนะเราก็ได้ทำด้วงกว่างทอดกระเทียมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหน่ากินมากท่านผู้ชมหอมกลิ่นกระเทียมหอมกลิ่นด้วงมากเลยนะมางั้นเดี๋ยวผมจะมาชิมกันเลยดีกว่าเนาะมานี่ตัวแรกครับผม เนี่ยต้องระมัดระวังหน่อยนะคนที่ไม่เคยกินตรงขาเนี่ยมันจะแหลมมาก ถ้ามันกินไม่ได้ก็คือเอาทิ้ง เดี๋ยวมันจะไปปักไส้ หวานมาก ถือว่ายังไม่ค่อยสุกนะ ตรงในเนื้อเขามันเนี่ยดูท่านผู้ชม เนื้อในเขามันเนี่ย มันจะแบบ เหมือนคล้ายๆปูอ่ะ เหมือนคล้ายๆเนื้อกุ้งเนื้อปูในเขามันเนี่ยอร่อย กินหอมกระเทียมด้วย โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ดู อร่อย รสชาติมันจะเหมือนคล้ายๆจิ้งหรีด ละ หอมเข้า โอเคครับท่านผู้ชมก็ อร่อยมากนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะปิดไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะครับเนาะก็ไม่มีอะไรละก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องภูมิแมงโงกด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปเรื่อยๆครับผม <laughs> โอเควันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ